วันนี้เราจะมาดูความสามารถพิเศษของตัว Short Wheelbase นะครับ เทคโนโลยีที่อัดแน่นในรถคันนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ อย่างแรกนะครับโหมดขับขี่แบบ full time ของ e v e r e s t นะครับ ที่ใส่รถในรถกระบะนะครับ ตัวนี้เป็นตัว normal mode นะครับ จะเป็นการขับขี่แบบปกติ ไว้ขับบนถนนทางเรียบทางปกติต่างๆนะครับ ตัวนี้จะช่วยท่านในการขับผ่านอุปสรรคได้อย่างสบายๆเลยนะครับ ตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัว Snow Mode หรือ Mud Mode นะครับ ตัวนี้จะใช้ต่อเมื่อใช้เกี่ยวกับตัวผ่านหญ้าที่เปียก หิมะหรือถนนที่เปียกนะครับ โหมดที่2ครับคือ Sand Mode นะครับ ตัวนี้จะใช้ต่อเมื่อโหมดทรายนะครับ วิ่งบนถนนนะครับ ให้ช่วยขับทรายที่สนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัว Rock Mode ครับ ตัวนี้ให้ใส่เกียร์ N ก่อนนะครับ แล้วหมุนไปที่โหมดล็อกนะครับ ให้สัญญาณไฟหนิจุดนิ่งจนสนิทก่อนนะครับ แค่นี้รถกระบะคันนี้ก็สามารถลุยได้ทุกเส้นทางบนพื้นที่ถนนยากลำบากขนาดไหนก็ตามนะครับ ตัวต่อมานะครับในเทคโนโลยีที่จะพูดถึงไม่ได้ก็คือ ระบบขับขี่ระบบโหมดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น traction control นะครับระบบการลื่นไถลนะครับ จะมีโชว์ไฟโชว์สัญญาณหน้าจอตรงนี้คือสัญญาณกำลังติดอยู่นะครับ ถ้า traction ทำงานก็คือไฟตัวนี้จะไม่ขึ้นมาให้เห็นตัวที่ 2 ก็คือตัว diff lock นะครับ diff lock เนี่ยใช้ต่อเมื่อติดหล่มติดโคลนสัญญาณจะขึ้นหน้าจอตัวตรงกลางนะครับ ว่าคุณกำลังใช้ diff lock อยู่นะครับ จะใช้คู่กับ4 low ได้โดยตรงนะครับ โหมดสุดท้ายก็เป็นโหมด 4x4 low นะครับ ตัวนี้ สามารถกด 3 วินาทีให้มันขึ้นสัญญาณไฟตรงหน้าจอของคุณก็จะขึ้นนะครับ ตัวต่อมาก็เป็นตัวลงทางลาดชันนะครับ ตัวนี้ให้กดเข้าไปตรงกลางสัญญาณไฟก็จะขึ้นตรงหน้าจอ มีสัญญาณไฟขึ้นทางใต้ว่าตอนนี้คุณกำลังได้ใช้ระบบลงทางลาดชันแล้ว ช่วยในการลงเขาให้คุณแม่นยำมากยิ่งขึ้น และขับสนุกในออฟโรดต่างๆ ได้อย่างแม่นยำนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ